สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางช่อง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มาแนะนำสินค้าเข้าใหม่ล่าสุดเลยค่ะ กับแท็กเตอร์คูโบต้า EFC 94T นะคะ ตัวนี้ 49 แรงนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ 4 สูบนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแท็กเตอร์มือสองนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 57 นะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 288,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเปล่านะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ บอกได้นะคะ แม่ค้าจะติดตั้งให้นะคะ ราคาก็บวกเพิ่มตามจำนวนจริงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะยางใหม่ 4 เส้นนะคะ รถจดทะเบียนปี 57 นะคะ ราคาอยู่ที่ 288,000 บาทนะคะ กับยันมา EFC 94T นะคะ ตัวนี้สีสันสวยค่ะ พร้อมใช้งานตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ค 100% นะคะ มาดูรอบๆคันกันนะคะ สวยแน่นอนนะคะ พร้อมแถมท่อซิ่งให้ด้วยนะคะคันนี้ เบอร์โทรตามหน้าสติกเกอร์ได้เลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ กับยันมา EFC 94T นะคะ ที่ร้านเรามีหลายคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแท็กเตอร์มือสองนะคะ สอบถามมันเข้ามาได้นะคะ เรามาดูรอบๆคันของคันนี้กันนะคะ สีสันสวยนะคะ เช็คเรียบร้อยพร้อมใช้งาน 100% นะคะ กับยันมา 49 แรงนะคะ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 57 นะคะ เรามาดูเลขไมล์กันนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 964 ชั่วโมงนะคะ 964 ชั่วโมงนะคะ เรามีบริการจัดส่งนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะคะ เราจัดส่งได้หมดนะคะ สวยๆเลยค่ะ มาดูด้านหลังกันมั่งนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากดูวิดีโอเป็นส่วนไหนเป็นพิเศษนะคะ สอบถามมาได้นะคะ โทร 0946022291 หรือว่าทักมาทางหน้าเพจ Facebook เราได้นะคะ ว่าอยากดูส่วนไหนเป็นพิเศษนะคะ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ กับยันมา EFC 94T นะคะ มีเข้าใหม่หลายรายการเลยนะคะ ไว้แม่ค้าจะมาอัปเดตอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ